พี่น้อง ตั้งแต่เก็บเห็ดมันปูมา นี่ก็คือเข้าปีที่ 3 ก็มีมื้อนี้ล่ะจ้ะ ได้เห็นเห็ดมันปูหลายคัก หลายคักจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะจ้ะพี่น้อง เหลืองเออเฮอไปเบิดเลย พู้น เหลืองเออเฮอเลยพี่น้อง ดอกบักใหญ่ก็มี หม่องนี้มันเสี่ยงค่ะพี่น้อง บ่มีคนเข้ามา เย้ามีหมา เย้าก็เลยกล้าเข้ามา ทางพู้นก็เหลือง พู้นจ้ะพี่น้อง ทางพี้ก็มี นี่จ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ พู้นน่ะจ้ะ ป๊าดพี่น้อง เย้าอยากกรี๊ดแฮงเด้ อยากกรี๊ดพี่น้อง ป๊าด ยาวไปฮอดพู้น พู้น ยาวไปฮอดพู้นก็มีพี่น้อง นั่นพี่น้องจ๋า นี่ล่ะมีมื้อนี้มื้อแรกในชีวิตที่พ้อเห็ดมันปูหลายคักปานนี้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ว้าย โอ้ย พี่น้อง เบิ่งทางพุ้นนะจ้ะพี่น้อง ว้าย ยาวลาดฟาดเลย ป๊าด พี่น้อง เย้าเคยเห็นเทื่อแรกในชีวิตกับจังซี่ล่ะจ้ะ แต่มันหังบ่ดอกใหญ่เนาะ ของมันเป็นป่าแปนจ้ะพี่น้อง เป็นป่าเป็นแปน นี่จ้ะ ดอกน้อยๆ หลายๆ แต่ว่าสิจำหม่องได้บ่ สิจำหม่องอีกได้บ่เนาะพี่น้อง เย้าสิเลือกเอาดอกใหญ่ๆ นี่จ้ะ นี่ กะต่า กะต่าอยู่ทางพุ้นจ้ะพี่น้อง กะต่าอยู่ทางพี้ เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ หลายๆ ป๊าดโธ่ คันว่าปีหน้ามีใบไม้หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้หลายๆ เย้าค่อยสิได้เก็บดอกใหญ่ๆ มัน พี่น้อง เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อ สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาเชื้อเห็ดเมื่อวานมาถิ่มใส่ป่าใกล้ๆ บ้านจ้ะพี่น้อง ก็มาพ้อเห็ดหน้าแหล่สองดอกจ้ะพี่น้อง <laughs> เอาเชื้อเห็ดมาถิ่มไว้ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นตาเห็ดอันนั้นออกแม่จ้ะ เป็นตาเห็ดอันแตดำออก แล้วก็เลยเอามาถิ่มใส่ไว้ในป่าหม่องนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ป่าข้างๆ ทางพุ้น หม่องเฮือนพักร้อนเขาเจ้ามันมีเห็ดแตดำออก แต่ว่ามันเอาบ่ได้จ้ะ มันอยู่ในบ้านพักเขาเจ้า เขาเจ้าเอาขี้งัวอ้อมไว้เนาะจ้ะเนาะ เย้าก็เลยเอามาถิ่มไว้ป่าข้างๆ จ้ะพี่น้อง ค่ามันออกให้เก็บปีหน้าเนาะ แต่ว่ากะถ้าเบิ่งซะก่อนนะ มันสิบ่ออกเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเย้าก็สิพาพี่น้องมาเก็บเอาเห็ดหน้าแหล่ จักสิได้บ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งเห็ดหน้าแหล่นำกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่เนาะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ โอ้ย เอาได้อยู่จ้ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ มีสองดอกจ้ะพี่น้อง พี้ดอกหนึ่งอยู่ทางจ้ะ ดอกบักใหญ่ ดอกบักใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดหน้าแหล่เส้นใหญ่ เป็นเห็ดหน้าแหล่เส้นใหญ่ นี่จ้ะ อุ้ย แต่ว่ามันเปียก โอ้ย ตายนั่น อันนั้นกัดมันนะคะพี่น้อง อันทากกินมัน ทากกินมันคัก ปกติเยาบ่ค่อยได้เด้อค่ะ เห็ดหน้าแหล่เส้นใหญ่ เพราะว่าทากกินมุ่นอุ้ยปุ้ยแต่ละหม่องเนาะ ทางใต้ดอกมันนะ พี่น้องคะ ตั้งกล้องยังบ่ทันได้ใส่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ขมังคุดจ้ะ ขมังคุด ตัวนี้ปล่อยบ่ได้จ้ะ เห็นเอฟซีถามมาเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ปล่อยบ่ได้ค่ะ คันพ้อน้ำนี่แล่นไปอย่างเดียวเลยจ้ะ อันคันเพิ่นย่าง อันย่างดมกลิ่นอีหยังนี่ คือเพิ่นบ่หันหลังมาเบิ่งเฮาเลยจ้ะ แม่นเอิ้นก็บ่หันหลังจ้ะ ก็เลยบ่ปล่อยเนาะจ้ะเนาะ เลยเอามัดแอวตลอด แต่ว่าลูกชายนี่ ปล่อยได้จ้ะ ปล่อยได้สำบายเลยจ้ะ เวลาเพิ่นพ้ออีหยังสิเพิ่นแล่นไปก็จริงค่ะ แต่ว่าเอิ้นกลับมาเนาะจ้ะเนาะ นะพี่น้อง ไปต่อจ้ะพี่น้องบัดนี้ เอาจ้ะพี่น้อง เล็มเล็กผสมน้อยไปก็สิได้หลายเองตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ยุงหลายค่ะพี่น้อง ฝนตกนี่ยุงหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่าเยาสิเอาไปไว้ใกล้ๆบ้าน <laughs> กะป่าใกล้ๆบ้านมันมีมอดหลายเด้พี่น้อง แล้วก็หมูป่าก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดพร้อม แต่มันหังบ่เกิดก็บ่เข้าใจมันคือกันล่ะ มันบ่มีนะจ๊ะ เลยสิเอาไปถิ่มไว้ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ เก็บเล็กผสมน้อยไป ได้หลายได้ล่ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยไปก็ได้ จ่งไว้ซะ ซุมนี่ไว้ เขาเจ้ามาเก็บเอาซะเนาะ ไปต่อจ้ะ นี่แม่จ้ะพี่น้อง เห็ดดำขาเหลืองแม่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ทยอยสิออกเนี่ย ทยอยสิออกจ้ะพี่น้องเบิ่ง นี่จ้ะ เพิ่นอยากออกเด้พี่น้อง เพิ่นอยากออก อัน ฝนตกแฮงแต่สิออกไวพี่น้อง นี่จะดอกน้อยๆมัน เห็นบ่ค่ะ เบี้ยมัน ทากกินไปก็ยังอยู่ แต่ขาขอหลอก็มี นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง อยากออกจ้ะ สิออกหม่องนำตอไม้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันชื้นเด้ มันชื้น มันก็เลยสิออกเนาะจ้ะ ไปต่อจ้ะพี่น้อง ขอเล็มหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เล็ม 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 มีฮอยหยังมาเหยียบนี่ ฮอยคนมาเหยียบจ้ะพี่น้อง ก็ยังมีฮอยคนมาเหยียบอยู่เด้จ้ะพี่น้อง ขนาดอยู่ข้างๆทาง เออ ว่ามันอยู่ข้างๆทาง อยู่กลางทาง เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง ฮอยคนมาเหยียบ เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง ฮอยคนเหยียบ นี่ดอกน้อยๆ ดอกหยังกะเหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยจ้ะพี่น้อง หลายอยู่เด้จ้ะ พุ้น พุ้น ดอกน้อยๆ มันจ้ะพี่น้อง ทางพี้จ้ะพี่น้อง มาหาเล็มเอาทางพี้ นี่แหมพี่น้อง นี่แหม หม่องใหญ่กะใหญ่ หม่องบ่ใหญ่กะบ่ใหญ่แหน่จ้ะพี่น้อง เก็บซะก่อนเนาะ นี่งามอยู่พี่น้อง งามอยู่ ดอกน้อยๆ มันก็กำลังสิออกหลายหลาย สิใหญ่ให้บ่หั่นเปียง ปิดไว้ ซุมหมู่นี่ จ้ะ ตัดขาไปนำโลด นี่ ปีที่แล้วนี่จ่งไว้แห้งเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้เก็บซ้ำ <laughs> ปีนี้ไคแน่อยู่ ฝนตกใส่ดู โอ้ ยุงหลาย แสดงว่าผู้เฒ่าสองคนบ่ได้ย่างมาทางพี้เด้นี่ คันผู้เฒ่าสองคนมานี่เบิดเกลี้ยงมิดลิน บ่ยั่ง นี่พี่น้อง ที่จ่งไว้ อย่าว่าเด้อพี่น้อง ดอกน้อยๆ ก็ได้ คันบ่เก็บก็บ่ได้คลิป <laughs> เพราะว่าเอาเชื้อเห็ดมาถิ่มไว้แล้ว บัดทีนี้ก็ย่างอ้อมมาทางพี้แหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาเก็บค่ะ ว่าสิไปป่าทางบ้านอันญาติทางแฟนพุ้นล่ะจ้ะ ทั้งอ่าวทั้งน้าเพิ่นพุ้นล่ะจ้ะ ไปยังบ่ทันได้ฮอดจ้ะพี่น้อง มันย่างไกลเด้ มื้อวานนี่มันลัดหมู่บ้านจ้ะ มื้อนี้บ่ได้ลัดหมู่บ้าน มื้อนี้ลัดป่าจ้ะ ลัดป่าก็เลยไกล ถ้าลัดหมู่บ้านก็บ่ไกลดอกจ้ะ ผ่านแค่หมู่บ้านเดียวเนาะ มาเอาทางพี้จ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ลัดหมู่บ้านก็เลยใกล้ ผ่านแค่หมู่บ้านเดียว แต่ว่าก็สิหาไปเรื่อยๆล่ะจ้ะ จนว่าคิดว่าเจ้าของสิบ่ได้พุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ่งไว้จ้ะ เก็บตัดขาไปพร้อมเลยจ้ะพี่น้อง นี่ จ้ะ จุ่มนี่สิจ่งไว้บ่น้อพี่น้องเอ้ย ไปหาเก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มีฮอยล้มแล้วก็มี ก็สิเป็นฮอยกวางฮอยกระต่ายนั่นล่ะจ้ะเตเนาะ นี่จะเป็นฮอยเหยียบ ฮอยกวางฮอยกระต่ายมันเหยียบแม่น นี่จ้ะพี่น้อง ยาวสิเอามาวางไว้นี่ซะก่อน นี่จ้ะ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เสียบไม้ก่อน ยุงก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง ยุงมาโพดมาโพยค่ะยุง โอ้ย ยุงแหม ฝนตกนำพี่น้อง ฝนตกก็ดีจังหนึ่ง เห็ดมันปูมันใหญ่ คันฝนบ่ตกเห็ดมันปูมันแห้งค่ะพี่น้อง โอ้ ยุง ว้าย พี่น้อง จุ่มเดียวนี่ คันมันดอกใหญ่ยาวเต็มกะต่าไวปานหยังเด้นี่ กะต่าน้อยๆ เมื่อวานนี่ ทั้งหารอบเช้า แล้วก็รอบแลงได้หลายคักเด้ค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บกองไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยมาตัดขา เก็บกองไว้ซะก่อนจ้ะพี่น้อง ทางนี้คนบ่ค่อยเข้ามา เพราะว่าเขาเจ้าย้านหมู ยุงกัดพี่น้องเอ้ย ดอกนี่หักแล้ว โอ้ย พี่น้องยุงกัด อย่าเอามากองไว้พี้ ดอกใหญ่ๆ ทางพุ้นจ้ะ เหลืองเออเฮอเลย โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย ซากพ้อหลายปานนี้ ซากพ้อคักแน่อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เย้าน่ะ ยังบ่เคยพ้อหลายปานนี้จักเทื่อ ยุงกะหลายจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตาย ตาย พี่น้องมึง ดอกน้อยๆ มัน แต่มันสิใหญ่บ่ คือมันแปนปานนี้นะพี่น้อง นี่ ตัดขาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนนำเย้าบ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย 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 แต่มันดีใจแท้ เฮ้ย เย้าก็หัวแต่เคยพ้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง จักหน่อยก็ดังเด้อบัดนี้ ยุง กัดหน้าผาก กัดหลังมือ กัดหน้าผาก เคยเห็นตั้งแต่ฝรั่งอยู่นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ย ใส่ส้งขาสั้นเสื้อแขนสั้นมาเก็บเห็ดพะนะ ยุงก็ได้หลายโตไล่เบิด งึดหลาย เจ้าฮ้อนบ่ พะซั่นถามเฮา ห่วย ก็ฮ้อนอยู่หั่นล่ะ สะดอกว่า เอาฮ้อนเจ้าคือใส่เสื้อกันหนาว ว่าซั่น บัดสิว่า ข้อยใส่เสื้อกันยุง กันแดด สะดอก บอกเขาเจ้า เนี่ยพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ มัน เบิ่งขี้ไก่เดือนก็มาซนอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะมันเปียกเนาะ ขี้ไก่เดือน โทษหลายๆ จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเห็นนำบ่เนาะ ทางพุ้น โอ้ บ่เห็นดอกเนาะ บ่เห็นนะ เยาตัดขามาให้เบิ่งก็ได้ดอกเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเยาบ่ได้ใส่แบบละค่ะ ระบบตั้งกล้องจ้ะพี่น้อง เยาใส่แบบระบบเสียบ <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง สองดอกนี่ใหญ่อยู่จ้า สองดอกนี่ นี่จ้าพี่น้อง <laughs> ฝนตกห้ำหัว ฝนตกห้ำหัวจ้ะพี่น้อง ฟ้าวกลับมา โว้ย ตกแฮงอุบาทว์ มาฮอดบ้าน ฝนเซาตกพี่น้องเบิ่งดู อะ งึดบ่ แดดออกเสย โอ้ย มาฮอดเคิ่งทางล่ะ ฝนเซาตกเสยวันนี้พี่น้อง แดดออกเสย งึด ตกบักแฮงหนึ่งอยู่ในป่าแม่พี่น้อง ในป่าตกแฮงแฮง นี่อะพี่น้อง กลุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง ได้เห็ดกลุ่มเดียว กลุ่มเดียวได้เคิ่งกะต่า ถ้าดอกใหญ่นี่ติพี่น้องเอ้ย เยาได้เต็มกะต่าไวคักปานหยัง ฮ้ายพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเยาค่อยไปใหม่เนาะ ไปหาเบิ่งใหม่อีกจักสองมื้อนี่ใหญ่เลยคิดว่าเนาะ ฝนตกใส่จังซี้เนาะค่ะ ถ้าพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้อง บ๊ายบายจ้า